อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ใครเคยทานข้าวหมากกันบ้างคะ วันนี้จะพาทำเมนูของหวานโบราณโบราณนะคะ แบบง่ายๆเลยค่ะ คือข้าวหมากนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมีข้าวเหนียวนะคะ แบบนี้นะคะ เราต้องไปซื้อข้าวเหนียวจากร้านที่เขาขายข้าวเนาะ เขาจะเป็นข้าวเก่านะคะ วันนี้ที่จะพาเพื่อนทำเราใช้ข้าวอยู่ที่ ครึ่งกิโลนะคะ จากนั้นเราก็จะนำข้าวมาล้างให้สะอาดนะคะ เราล้างเขาประมาณ 2-3 น้ำนะคะ หลังจากที่เราล้างน้ำให้สะอาดแล้วนะคะ เราก็ต้องใช้น้ำกรองนะคะ แช่ในการแช่ข้าวนะคะ เราไม่ใช้น้ำประปาเนาะ เราจะแช่ข้าวอยู่ที่ 5-6 ชั่วโมงนะคะ จากนั้นเราก็มานึ่งข้าวนะคะ จากข้าวที่เราแช่ไว้ครบ 5-6 ชั่วโมงแล้ว เราก็จะเทใส่หวดนึ่งข้าวนะคะ ขั้นตอนนี้น้ำที่ใช้แล้วก็ใช้น้ำที่กรองแล้วเท่านั้นนะคะ ไม่ใช้น้ำบาดาลเนาะ หรือน้ำประปานะคะ เราจะใช้เวลาในการนึ่ง 20 นาทีนะคะ แล้วก็หลังจากนั้น 20 นับจากน้ำเดือดเนาะ แล้วก็จะพลิกอีกด้านหนึ่งกลับมาก็ประมาณ 15-20 นาทีเหมือนกันนะคะ เราจะได้ข้าวประมาณนี้นะคะ เราจะผึ่งให้ข้าวเย็นก่อนเนาะ แล้วค่อยจะเอาเขาไปล้าง หลังจากข้าวเขาเย็นแล้วนะคะ เราก็จะข้าวมาล้างนะคะ น้ำเราก็ใช้น้ำที่กรองแล้วนะคะ เพื่อที่จะล้างเราล้างข้าวเพื่อที่จะเอาเมือกเขาออกนะคะเมือกเหนียวๆอย่างเงี้ย แล้วก็บี้ให้เขา เป็นเม็ด เราใช้เวลา เราล้างสัก2หรือ3น้ำนะคะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะคะเพราะว่า1น้ำนะคะแล้วก็การล้างนะคะ เราต้องล้างเขาให้สะอาด วิธีสังเกตนะคะเราล้างเขาสะอาดแล้วข้าวก็จะเป็นเม็ดสวยอย่างนี้เลยนะคะ เรียงสวยอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็ ไม่จับติดกันเป็นก้อนๆนะคะเนี่ย เป็นแบบนี้นะคะก็เหมือนข้าวสวยเลย ค่ะ เราก็กรองใส่ตะแกรงให้เขาสะเด็ดน้ำ เราก็จะบดยีนก่อนเนาะ ครกสากนี้เราก็แยกมาต่างหากเลยนะคะไม่ใช่รวมกันนะคะ สูตรนี้ถ้าใครทำตามนี้แล้วนะคะ สามารถทำขายได้เลยนะคะเพื่อนๆ ยีนที่เราซื้อเข้ามานะคะเราสามารถใส่ตู้เย็นได้เลยนะคะ อายุเขาจะอยู่นานนะคะเป็นปีๆเลยนะคะถ้าไว้ข้างนอกตู้เย็นนี่ก็ประมาณ30วัน จากนั้นเราก็จะมาคนเขานะคะเข้ากับยีน เราแบ่งใส่ครึ่งหนึ่งก็ได้ค่ะ แล้วก็เราใช้น้ำตาลนี้อยู่ที่2ช้อนนะคะ เป็นช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ แล้วคนเขาให้เข้ากันทั้งหมดเลยนะคะ แบ่งใส่เป็น2ช่วงเนาะ จากที่เราคนข้าวเขา กับ ยีนแล้วก็น้ำตาลแล้วเราก็จะได้ข้าวประมาณนี้นะคะ เม็ดเขาก็จะสวยอย่างนี้ ทีนี้เราก็จะเอาข้าว เก็บ บรรจุใส่ภาชนะนะคะ เดี๋ยวเราจะทำตัวอย่างหนึ่งอันนะคะ บรรจุประมาณ 15 ml อะค่ะขนาด กับกล่องหนึ่งค่ะ กำลังกินอร่อยนะคะ ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปอันนี้ถ้าทำขายเราใช้กระปุกละ15 บาทนะคะ ที่แม่ค้าทั่วไปก็ทำขายกัน ก็ใส่ประมาณนี้ ให้เต็มอัดแน่นเลยนะคะเพราะว่าที่ถ้าเขา ยีนกับน้ำตาลเขา ทำปฏิกิริยากันเนี่ยเขาก็จะยุบตัวลงนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตบรรจุนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะกลับมาใหม่เนาะ เนี่ยค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดฝากล่องนะคะ ได้เยอะนะคะครึ่งกิโลทำได้19กล่องนะคะ แต่ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะในการทำเพราะว่าเราต้องบี้ข้าว ให้เขาแน่นๆนะคะ เราบรรจุภัณฑ์เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะทิ้งเขาไว้อยู่ประมาณ 2 คืนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูเขาอีกทีหนึ่งนะคะ
ผ่านไปเป็นคืนที่2แล้วนะคะ เราจะมาดูน้องๆเรานะคะ เขาจะยุบลงนะคะ เห็นไหมคะ จะมีน้ำใสๆออกมานะคะ ตอนแรกเราจะเอาน้องเราเนี่ยใส่เต็มถ้วยเลยนะคะ อันนี้คืนที่2เราก็นำน้องเราไปใส่ตู้เย็นนะคะ ไว้ทานเป็นสัปดาห์ถึง2สัปดาห์ได้เลยนะคะ แล้วก็นำมาทานวันละ2ถ้วยเช้าเย็นนะคะ จะมีประโยชน์มากนะคะสำหรับข้าวหมากเนาะ อย่างไรเพื่อนๆก็ไปลองทำดูนะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ดังกิ้งกิ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่กับวิดีโอหน้า วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ